หยินนี่มา แบบนี้ก็ easy ดูดิ easy ดูดิ <laughs> เพลงนี้อีกแล้ว เอามันเพื่อนการมันเดี๋ยวเราพุ่งเองสวย ต้องมาแล้วแหละ โอ้ยโดนไอ้นี่ก่อนนะครับ มา ไหลสองไหลสามไหลสามไหลสาม มอดมอดมอด มอดมอดมอดขอตีก่อนบีดีแอ
ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือเกมออนไลน์ ให้บริการมากว่า 3 ปี เติมง่ายสะดวกปลอดภัย ทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ UID นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน โบนัสเพชรสูงสุดถึง 15%เลยนะครับ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ termcodegame ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
槍が折れたら作り直せばいい。俺は絶対に諦めない。
สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Mobile Legends แบงแคนจะสมา in the trying to do something wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นจูล่งนะครับเพื่อนๆฮีโร่ที่ offlane ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ คือถ้าแบบ late game มาเนี่ยเป็นตัวที่แบบ god มากๆนะครับเพื่อนๆสำหรับจูล่งนะครับ ใช้คู่กับ spell กระตุ้นนะครับ จะทำให้ฮีโร่ตัวนี้แบบ god มากแล้วเป็นตัวที่น่ากลัวตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้า late game มานะครับเพื่อนๆเพราะว่าแบบมันจิ้มตัวบางๆแบบ 2-3 ทีตายนะครับเพื่อนๆแล้วอีกอย่าง ulti ของมันอ่ะจะกันสถานะ slow ด้วยทำให้แบบสามารถวิ่งเข้าไปล้วงอีกฝั่งได้ง่ายนะครับเพื่อนๆซึ่งก็เป็นฮีโร่ที่อยู่กับเกมนี้มาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่เกมเปิดแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับจูล่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูไอเทมอุปกรณ์ของตัวนี้กันครับว่าออกไอเทมอุปกรณ์ประมาณไหนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซตไอเทมอุปกรณ์ของจูล่งที่ผมจะใช้นะครับซึ่งผมจะไม่ได้ออกดูดเลือดอยู่ในนี้นะครับจะเน้นเป็น spell กระตุ้นดูดเอานะครับแต่ว่าผมจะออกชิ้นเล็กในช่วงระหว่างเล่นนะครับเพื่อนๆชิ้นแรกเนี่ยจะออกเป็นรองเท้าวิ่งไวนะครับเอาไว้แบบเติมเกม gank ในช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่าถ้าเราแบบมี spell กระตุ้นอะไรเงี้ยเราสามารถแบบเติมเกมให้เพื่อนได้ในช่วงต้นเกมได้นะครับเพื่อนชิ้นแรกเนี่ยจะออกเป็นรองเท้าวิ่งไวแล้วก็ชิ้นต่อมาจะออกเป็นเสียงแห่งสายลมนะครับทำให้เราเพิ่ม speed โจมตีเพิ่มวิ่งไวแล้วเพิ่มอัตราครินิดนึงนะครับแล้วชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นวิญญาณสีโลหิตนะครับแล้วชิ้นต่อมาอีกก็จะเป็นดาบคีอันใหญ่เลยครับพอเราได้ดาบอันเนี้ยได้3ไอเทมชิ้นเนี้ยเราสามารถตีตัวบางๆแป๊บเดียวตายได้นะครับเพื่อนใช้บวกกับ emblem กระตุ้นนะครับแล้วก็ชิ้นต่อมาจะเป็นดาบเขียวนะครับแล้วชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเจาะเกราะนะครับส่วนไอเทมสำรองเนี่ยจะมีเกราะเกิดแล้วก็จะมีดาบล่าปีศาจนะครับเพื่อนๆอันเนี้ยไว้ตีแท้งโดยเฉพาะนะครับทำให้แบบถ้าเราได้สู้ยืนเลนกับพวกแบบตัว offlane ด้วยกันที่แบบถึกๆหน่อยอะไรเงี้ยเราก็สามารถออกดาบล่าปีศาจมาสู้ได้นะครับออกมาไม่ต้องออกแบบเป็นชิ้นสุดท้ายก็ได้นะครับออกมาประมาณชิ้นที่3ชิ้นที่4ก็ได้นะครับทำให้เราแบบสามารถสู้เลนกับอีกฝั่งได้นะครับ ส่วน emblem ที่ผมจะใช้เนี่ยผมจะใช้เป็น emblem นักฆ่าที่ฆ่าแล้วได้เลือดนะครับเพราะว่าผมจะเน้นแบบสามารถ late game สามารถแบบไปสู้กับแบบ1ต่อ4ต่อ5ได้นะครับเพื่อนแบบเราสามารถเข้าจังหวะ2อะไรเงี้ยสามารถฆ่าอีกฝั่งได้แล้วก็เด้งเลือดได้นะครับอันแรกเนี่ยผมจะอัพเป็นวิ่งไวอัพเป็นเจาะเกราะแล้วก็อัพเป็นฆ่าแล้วได้เลือดนะครับจริงๆเล่น offlane เนี่ยสามารถเล่นเป็นเป้าเดี่ยวได้นะครับแต่ว่าผมเน้น fight นะครับเพื่อนๆถ้าแบบได้ fight อะไรเงี้ยเราสามารถเด้งเลือดกลับมาสู้ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าจูลงเนี่ย patch เนี้ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับซึ่งเป็นตัวที่ถ้าได้ late game แบบสบายๆอ่ะมันจะเป็นตัวที่น่ากลัวมากๆเลยตัวหนึ่งนะครับเพื่อนสำหรับจูล่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ
Welcome to Mobile Legends!
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมเพิ่งจะเคยเจอฟังโก้ Legend นะครับเนี่ยโอ้โหในเกมมันตัวใหญ่มากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะตั้งเป้าหมายเป็นเป้าหมายที่ใกล้ที่สุดนะครับ จะได้แบบหัวทุกตัวนะครับไม่เลือกหน้านะครับ โอเคผมยังไม่อัพละกันว่าจะอัพอะไรดีนะครับ ยังไม่เห็นอีกฝั่งอ่ะไม่รู้เขามากี่ตัวนะครับ
1000人を相手にしても
โอเคงั้นผมรีบอัพ1เคลียร์ก่อนเลยครับ แทง อุ้ยแต่โดนระเบิดเลียเจ็บอยู่นะครับเนี่ย
前にしてもひるんではいけない。
ต้นเกมเราต้องแบบเจียมเจียมไปก่อนนะครับโอ้โหแต่ถ้าเดินฟาโก้มันเท่จังเลยแฮะ เอาเลยป่ะเพื่อนเอาเลยเป้าเอาเลยเป้าฟังโก้เอาเลยเป้าเขามี Flame Shot นะครับลิเลียอ้าวแต่ Flame Shot ผิดทางเพื่อนดึง เออสวยแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ มาทิศมานะครับซึ่งมาทิศเขามีกระตุ้นนะเล่นแบบกระตุ้นนะครับ <laughs> สไลด์เกิน กระตุ้นใส่ผมเหรอผมกดกระตุ้นคืนดิ ยังไงยังไงผมก็มีกระตุ้นเหมือนกันนะครับเพื่อน โอ้ยเกือบไม่ตายนะครับโดนปลายหอกเราเมื่อกี้นิดนึง คือแบบตอนนี้ผมต้องเล่นสายดาบดำแล้วครับดาบล่าปีศาจนะครับเอ้ย ดาบมารหรือดาบล่าปีศาจนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วอะ <laughs> แต่ว่าดาบที่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนั่นแหละครับเดี๋ยวรอกลุ่มเขาระเบิดหมดก่อนโอเค มาเพื่อนถอยเออ นึกว่าเพื่อนจะดึงโดนเพื่อนดึงไม่โดนนะครับแน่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  โอเคเดี๋ยวกลับบ้านไปก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับจากนี้ผมออกเป็นรองเท้ากันกายภาพก็ยังได้นะครับเพราะว่าแบบเราไม่น่าจะได้เติมเลนเท่าไหร่นะครับน่าจะบวกแต่ตรงกลางนะครับ แต่เราน่าจะกลับบ้านบ่อยเพราะฉะนั้น วิ่งไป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  แฟนนี้แฟนนี้เพื่อน เกาะชูเอา ฆ่าชูก่อนแล้วกัน thank you เพื่อน thank you <laughs> อีกฝั่งเขาน่าจะแอบวาร์ปแถวป่านี่นะครับเพราะฉะนั้นแบบจิ้มรัวๆไปเลยครับนี่ไงจิ้มรัวๆ buff เกิดมาพอดีจิ้ม buff ไป <laughs>
千人を相手にしても
เพื่อนขอแม่นๆ
紫龍は引かない。
ขอแบบตึงๆขอตึงๆขอตึงๆอย่างตึงเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหท่ากัดแบบโคตรเท่เลยครับ
若いからって見くびるな。
ใจชู
俺の槍を食らってみろ。
หรือหยินแล้วเนี่ยหยินนี่มา
英雄
แบบนี้ก็อีซีดูเด้ <laughs> มีน้องคนนึงบอกว่าพี่ร้องผิดแต่พี่ร้องทั้งคลิปเลยนะครับ <laughs> มันเป็นสไตล์ครับ เขาเรียกว่ามันเป็น feeling ไปไหนกลับมานี่กลับมานี่ งัดก่อนให้เขาใช้ ulti ไปก่อนโอเค
どんな強敵を前にしてもひるんではいけない。
เขาใช้ ulti แล้ว ถือแฟนนี่เราวิ่งมาติดนิดนึงครับเอาแฟนนี่ยังไง ยังไงแฟนนี่ ไปไหนละ เฮ้ยแต่เขาเห็นเรานี่หว่า โอเคเพิ่งได้เทมชิ้นแรกมาแล้วครับ
どんな強敵を前に
แฟนนี่หวังว่านายจะลาดได้นะเพื่อน <laughs> แฟนนี่ลาดไม่ได้อะ
ひるんだりしない。
หนึ่งหนึ่งกันแบบยุติธรรมเหรอมาดิครับมาดิครับมาดิ ยุติธรรมปะโอ้ยแต่ชูเขามา เพนนี่ครับอันนี้รองเท้าวิ่งไวเราจะได้ใช้ เพื่อนช่วยตีช่วยตี ช่วยตีเฉยๆหรอกแหมก็แต่จะแย่งแฮะ ถ้าเพื่อนดึงโดนผมจะติวิ่งไปเลยนะเนี่ย
俺の槍を食らってみろ。
สวย
英雄たるもの。
แตกแตก ความนี้น่าจะได้แล้วครับ เฮ้ย RQ ดิเพื่อนนี่ไง RQ เดี๋ยวนี้ตกรอบอย่างเดียวเลยครับ RQ <laughs> ผมไม่ได้ดูแข่งล่าซีซั่นล่าสุดนะครับไม่รู้ว่า RQ ยังเก่งอยู่หรือเปล่านะครับแต่ไม่เป็นไรยังไงก็เชียร์นะครับ เอาเพื่อนฆ่ามันฆ่ามันเอา เรา <laughs> ผลักออกเรางัดออกจากอติเพื่อนนะครับเมื่อกี้เพื่อนอุตส่าห์คำนวณ
どんな強敵を前にしても英雄たる
ลุย
永遠にひるんだりしない。
กดกระตุ้นตีเลยครับ มาดีมาดีตอนนี้ สวยเพื่อน เขายังไม่อันตียังไม่อันตีอีกเหรอกลับมานี่ดิ ไปไหนไปไหนเอาดิเพื่อนเอาดิเอาดิ โอ้หมาทิศควงดาบมาแต่ไกลตอนนี้เราแบบยังมี damage ไม่พอนะครับเพื่อนๆหายตัวว่ะเพื่อนเรา เฮ้ยเพื่อนไม่ผลักถอยออกมาหน่อยนิดนึงอย่าเดินซ้อนครับเดี๋ยวตาย โอเค รอ ulti ก่อนครับตอนนี้ damage เรายังน้อยอยู่นะครับรอได้ดาบคีอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับหรือไม่ก็เป็นดาบดำนะครับเพื่อนๆจะทำให้แบบเราตีสู้ได้นะครับ โอ้โหโดนจับ ตายแบบนี้เรียบร้อย อุ้ยแต่ตรงนี้ใส่กันนัวมากครับ มาแล้วเพื่อนกระตุ้นเราพร้อมป่ะ แต่เรายังไม่มีคีย์ใหญ่นะครับจะตีเขายังไม่ค่อยลงนะ ตีตัวนี้ก่อนเลยละกัน ตีตัวนี้ก่อนเลยละกันไม่รู้ว่าเขามี ulti หรือเปล่านะครับ เรามีคีย์ใหญ่แล้วก็ออกเป็นดาบดำอีกชิ้นหนึ่งครับบอกเลยว่าตีได้หมดนะครับพวกนี้เป็น fighter ครับ ดึงมาเพื่อนดึงมา เอาขอสวยๆแจมๆงามๆเพื่อนดึงมาแบบงามๆเร็วรออยู่เนี่ยเพื่อน โอเคโอเค ฟังโก้ที่น่ากลัวคือฟังโก้ที่ไม่ดึงนะครับแล้วเพื่อนก็จะไม่อยู่ด้วยนะครับ วิ่งมาแล้ว easy ดูดิ <laughs> เพลงนี้อีกแล้ว <laughs> เอามันเพื่อนการมันเดี๋ยวเราพุ่งเองสวย โดนแทงโดนแทง ยังไม่ได้ลองกระตุ้นเลยนะครับว่าแบบมันจะแรงแค่ไหนนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้คีนะครับเดี๋ยวรอได้คีก่อน โอ้โหโดนหยินดักโดนหยินดัก มาลองตรงนี้เลยละกันนะครับมาดิครับมาดิครับหยินกดฟาร์มเหรอกดฟาร์มเหรอ กดฟาร์มเหรอดักผมเหรอแล้วผมก็โดนอีกฝั่งดักเต็มเลยครับข้างนอก <laughs> ฮ่าเอาไปแล้วเลยทันนี้เพื่อน red buff อะ เดี๋ยวผมมาเคลียร์เลนตรงนี้ก่อนครับหาไอเทมก่อนนิดนึงนะครับใกล้จะได้แล้วอะ โอเค มาตอนนี้ได้ไอเทมแล้วครับแต่อีกฝั่งเขาตายหมดแล้วอะ หยิน เพื่อเขาหนีไปแล้วอะ ตี10วิครับเดี๋ยวรอบวก55ดีกว่าหยินจับเพื่อนเราไปแล้วนะครับ เพื่อนเราไม่น่าตายนะครับ สวย ขอเปิดสักไฟได้ป่ะเพื่อน เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย โอ้โหโดน Flame Shot ก่อนนะครับเมื่อกี้เราไม่ได้พุ่งนะครับ ชู TikTok ชู TikTok โยกหนึ่งแล้วโยกสอง เอาชูโยกแค่หนึ่งอีกเหรอ เอ้ยเอาว่ะแฟนนี้เราวิ่ง <laughs> หายตัววิ่งเข้าไปแบบเนียน เพื่อนสู้กันสู้กันนั่นเลยนั่นเลยนั่นเลยเดี๋ยวเราเก็บงานเอง สวย มาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะนี้ Zilong of the God Zilong God of the God นี่ไงงัดคีไปทีหนึ่ง นั่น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  ไอ้เพื่อนถอยก่อนถอยก่อน หยินเขาไม่จับเราให้จับแฟนนี้แฟนนี้น่าจะตายครับออกมาเขาน่าจะไหลต่อนิดนึง โอเค ไอ้เพื่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ขอลองกระตุ้นหน่อยโอ้โหฮานาบิอย่าพึ่งรีบดิเพื่อน ถอยถอยถอย สวยนั่นแหละ คือแบบจริงๆถ้าเราแบบไป1 ต่อ 5ถ้าแบบไม่โดนชูเตะน่าจะสู้ได้นะครับแต่ถ้าโดนเตะก่อนก็สู้ไม่ได้นะครับ นี่ไง จังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละเพื่อน ต้องมาแล้วแหละ โอ้ยโดนไอ้นี่ก่อนนะครับ มา ไหล2ไหล3ไหล3ไหล3มอดมอดมอด มอดมอดมอดขอตีก่อนบิ๊กแอก <laughs> เรียบร้อยโดนเตะ <laughs> คือแบบมันโดนแบบถ้าแบบโดนพวกตัวจับอย่างจุแบบพวกฟังโก้หรือว่าชูอะไรเงี้ยเตะมันก็ตายนะครับเพื่อนแต่ถ้าไม่มีตัวขัดเลยอะสามารถแบบไหลแบบตีแท้งตีอะไรได้หมดนะครับถ้ากดกระตุ้นนะครับเพื่อนๆถ้าแบบออกดาบดำด้วยนะครับดาบล่าปีศาจนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับจูล่งนะครับซึ่งบอกเลยว่าถ้าแบบได้ late game อะแล้วแบบเราไม่โดนกดเยอะนะครับ late game มาเราจะแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับคือแบบมันล้วงตัวบางๆได้อะแบบตัวขัดมันน้อยนะครับเพื่อนๆถ้าแบบเราต้องทำภารกิจพลีชีพล้วงสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ล้วงได้นะครับแต่ถ้าอีกฝั่งมีดาบกดเขาก็จะกดตอนที่แบบเราเข้าไปล้วงได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องออกดาบกดสู้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าอีกฝั่งไม่ได้ออกดาบกดอะไรเงี้ยเราสามารถแบบเข้าไปจิ้มล้วงได้สบายๆเลยนะครับหรือว่าแบบจังหวะ3 ต่อ 2อะไรเงี้ยเราก็สามารถสู้ได้นะครับเพื่อนให้เพื่อนรับ skill สักนิดหนึ่งแล้วเราเข้าไปกดกระตุ้นกด ulti ตีธรรมดารับรองแรงมากนะครับเพื่อนๆถ้าแบบ late game มานะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวไว้รอดูกันครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับ เจอกัน